สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Astra Awakening สี่สี่สี่ นะคะ เวลาที่เปิดไพ่เรียกตัวเองว่าแม่หมอ แต่ว่าเวลาที่พูดคุยแบบนี้นะคะ ขออนุญาตเรียกตัวเองว่าพี่แป้งเนาะ เออ ก็วันนี้ค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องจุดประสงค์แห่งการตื่นรู้ และเราตื่นรู้ไปเพื่ออะไร และอะไรคือเป้าหมายของการตื่นรู้ค่ะ ก็ จะเริ่มแรกเนี่ย ขออารัมภบทนิดนึงว่า ทำไมเราต้องตื่นรู้ด้วยนะคะ ก็จะบอกว่า อืม คลิปนี้เนี่ยเราเป็นการพูดคุยเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องพลังงาน เรื่องการตื่นรู้ เรื่องที่มัน เกี่ยวกับเรื่องที่เราไม่เคยชินกันเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าใครที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้แล้วเรารู้สึกว่าไม่เข้าใจ ก็ขอให้ใช้ความอดทนแล้วก็ฟังกันไปก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพลังงานของคุณเนี่ยได้เข้ามาฟังคลิปนี้แสดงว่าเราดึงดูดกัน แล้วแม่หมออ่ะ ก็มีเหตุให้ต้องชักชวนให้คุณได้ฟังเรื่องพวกนี้นะคะ ก็คือจะบอกว่า เราเนี่ยค่ะเป็นส่วนหนึ่งในเอกภพเนี้ย เรียกว่าพระผู้สร้างก็ได้นะคะ ว่าเราก็เป็นเหมือน ลูกสาวลูกชายของพระผู้สร้าง หรือบางคนเขาก็เรียกพระเจ้า หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ท่านไม่มีตัวตนเลยด้วยซ้ำนะคะ เป็นจักรวาล เป็นอะไรที่เป็นพื้นที่ว่างเปล่า แต่ว่ามีพลังงานควบแน่นอยู่ที่นั่นมากๆ แล้วทีนี้ ก็ จักรวาลเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดมันมันมันเป็นพื้นที่ว่างเปล่าเนาะที่มีการควบแน่นด้วยพลังงาน แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าจักรวาลอยู่ทรงอยู่คงอยู่แบบนั้นน่ะ ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยใน ในโลกล่าในจักรวาลในหลายๆดาวนี้นะคะ แล้วทีนี้จักรวาลต้องการมีประสบการณ์ถูกไหม ก็เลยต้อง พยายามส่งออก energy หรือว่าพลังงานที่มีอยู่มากมายที่ควบแน่นอยู่น่ะ ให้ไปเป็นตรงนู้นไปสร้างตรงนี้ แล้วก็เหมือนเป็น ทดลองไปอยู่ที่ดาวนั้นดาวนี้ ตรงนั้นตรงนี้ให้มันแบบว่า ไปเรียนรู้ประสบการณ์ไปสั่งสมกันมาอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยมันก็เหมือนกับว่า เราก็เป็นเหมือนพลังงานเล็กๆที่ที่รวมตัวกันอยู่ในจักรวาลที่บอกว่าควบแน่นนะคะ แล้วทีนี้จักรวาลก็เป็นคุณพ่อละกันก็ แบบถามว่า เออ พ่อเนี่ยได้สร้างโลกขึ้นมานะ มีใครอยากจะลงไปแบบว่าลองไปหาประสบการณ์ดูไหม ลองลงไปสัก แปดหมื่น ปี แล้วเดี๋ยวกลับขึ้นมานะ อะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วทีนี้เราก็เป็นลูกที่แบบว่าซุกซนเนาะ เราก็บอกยกมือไปค่ะ ไปค่ะ หนูไป หนูไป หนูไปแบบเนี้ยค่ะ เออ แล้วทีนี้เราก็ลงมา แล้วดาวที่เราเลือกมาอยู่เนี่ย ก็เป็นดาวโลก ดาวแม่ไกอา ดาวเอิร์ธเนี่ยแหละค่ะ ก็ไม่ได้มีที่เดียวนะคะ ที่ที่มีดวงจิตที่มีแบบพลังงานลงไปหาประสบการณ์ที่นั่น อาจจะมีจักรวาลอื่น อาจจะมี ดวงดาวอื่นที่ไม่ใช่แค่โลกเนาะ เออ แต่ว่าที่โลกเนี่ย เป็นพวกเราที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีกายเนื้อ เรียกว่ากายสังขารเนี่ยค่ะ แล้วก็มีดวงจิต เข้ามาเป็นเหมือนแบบ ตัวกายเนื้อเป็นเหมือนเครื่องยนต์นะคะ อ่า ขอโทษ ตัว ตัว ตัวกายเนื้อเราเนี่ยค่ะ เป็นเหมือนรถ แต่ว่าจิตเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องยนต์ที่ทำให้รถอะขับเคลื่อนไปได้ เออ แล้วทีเนี้ยค่ะ อย่างนี้เมื่อกี้ที่บอกไว้ว่า คุณพ่อของเราบอกว่าลูกๆลงมา แปดหมื่น ปีนะ แต่ทีเนี้ยเนื่องด้วยว่าในโลกใบเนี้ยค่ะ มันมีเรื่องภพชาติ มันมีเรื่องระบบเวรระบบกรรมถูกไหม มันก็ทำให้แบบว่า เออ เราอยู่แล้วเราก็เจอผู้คนมากมาย ไปกระทบกระทั่ง ไปตีรันฟันแทงฆ่าฟันหรืออะไรก็แล้วแต่ ทำเวรทำกรรม แล้วมันมีระบบเวรระบบกรรม มันทำให้ต้องชดใช้ มันทำให้เราเนี่ยอยู่เกินกำหนดที่ ที่เราจะต้องกลับ กลับสู่ซอส กลับสู่จักรวาล กลับสู่คุณพ่อของเราแบบเนี้ยค่ะ เออ แล้ว เราก็เลยจำเป็นต้องที่ ที่จะต้องตื่นรู้เพื่อให้เราเนี่ยจดจำ จิตวิญญาณว่าเราเป็นจิตวิญญาณว่าเราเป็นพลังงานที่เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลนะ แล้วเราอ่ะ มีหน้าที่ตื่นรู้เพื่อให้เราอ่ะกลับไปสู่ซอส อืม อันนั้นคือเป้าหมายของการตื่นรู้ค่ะ แต่ว่าเราก็มีหน้าที่ในฐานะที่เราลงมา บนโลกใบนี้เราก็มีหน้าที่ที่จะต้องช่วยแม่ไกอาช่วยเอิร์ธเนี่ยค่ะโลกเนี่ย ยกระดับขึ้น เพื่อให้ โลกใบนี้มันน่าอยู่ขึ้นมันมีแสงสว่างมากขึ้นแบบนี้ค่ะ อธิบายแบบนี้มันอาจจะแบบว่าดูเหมือนเหนือธรรมชาติไปนิดนึงแต่ว่ามันก็สนุกดีนะคะเพื่อนๆก็ฟังไว้เนาะอืม จะบอกว่าในการที่ลงมาอยู่บนโลกใบนี้ของเรามันไม่ได้แบบว่าลงมาจากซอส จากคุณพ่อของเราตรงๆแล้วลงมาเป็นเราเลยมันก็จะลดหลั่นเป็นชั้นเป็นมิติซึ่ง มันก็จะมีอะไรที่ลึกไปกว่านั้นอีกอ่ะจริงๆแล้วแม่หมอรู้ค่ะเรียนศึกษามาว่ามันมีอะไรบ้างแต่ว่าตอนนี้ยังจะไม่ขอพูดถึงเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าอันนี้เป็นคลิปแรกๆเองแล้วก็คุยกันเป็นเรื่องที่มันแบบคล้ายๆนิทานไปก่อนถือว่ามาเล่านิทานให้ฟังนะคะ แล้วทีเนี้ยค่ะ บอกไปแล้วเนาะว่าเราตื่นรู้เพื่อให้เราได้จดจำตัวเองได้แล้วเราจะได้กลับคืนสู่ซอสของเราในที่สุดในวันหนึ่งเมื่อเราอะ กลับมาเป็นจิตเดิมแท้ที่ที่เป็นพลังงานสะอาดแล้วประมาณนั้นนะคะแล้วเราก็ลงมาเรามีหน้าที่เรามีเป้าหมายในการ มาทำงาน เป็น light worker หรือเป็นชาวแสงที่หลายๆคนคงคงเคยได้ยินกันเออการลงมาเกิดของเราอะ เรียกว่า star seed พวกเราเป็น star seed ในการที่ลงมาเกิดแต่ว่าถ้าเรายังไม่ตื่นรู้หรือว่าตื่นรู้แล้วแต่เราไม่ได้ ทำหน้าที่ของเราอะ เออเราก็ยังไม่เป็น light worker แต่ถ้าเกิดเราตื่นรู้แล้ว เรารู้แล้วว่าภารกิจของเราคืออะไร หรือว่าเราจะสามารถช่วย ช่วยมวลรวม ช่วยแม่ไกอาได้ยังไง ให้มันแบบมันสว่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าเป็นแล้วเราก็เรียกตัวเองว่า light worker ได้แล้ว อย่างแม่หมออย่างเงี้ย แม่หมอแน่ใจว่าสามารถเรียกตัวเองว่า light worker ได้นะคะ เพราะว่าแม่หมอก็ออกมาพูด ออกมาเปิดไพ่หรือว่าในชุมชนของแม่หมอ แม่หมอก็ทำ อ้าว เมื่อกี้เรียกตัวเองว่าแม่หมอ บอกว่าจะเรียกตัวเองว่าพี่แป้ง ยกโทษให้ด้วยนะ <laughs> โอเค พี่แป้งได้ทำหน้าที่อยู่นะคะ ในการแบบว่า เออ ทั้ง ทั้งงานในมิติสาม แล้วก็งานที่ทำที่แบบ ปฏิบัติในชุมชนตื่นรู้ของพี่แป้งเนี่ย ก็แบบ อืม เลยเรียกตัวเองว่า light worker ได้เนาะ แล้วทีนี้จะบอกว่าคนที่จะตื่นรู้เนี่ยค่ะ เขาก็มีวาระต่างกันในการตื่นรู้ ลองคิดดูนะคะว่าคนเราเนี่ยถ้าไม่ทุกข์เลย มีข้าวกิน มีเงินใช้ มีเครื่องประดับ มีบ้าน มีรถ คือสุขสบายไปหมดอะ คนเราเวลามีเงิน มันก็เป็นตัวแทนความสุขของยุคสมัยนี้เนาะ เราก็จะไม่ค่อยคิดถึงอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้นน่ะ ทีนี้คนที่จะตื่นรู้มันจะมีวาระจากที่สัมผัสมานะคะ ก็จะมีแบบ สามสี่ อย่าง ก็คือ เขาตื่นรู้เพราะว่าเขาเจ็บป่วย เจ็บป่วยแบบ มีทุกข์ทางกายอะค่ะ เจ็บป่วยมาก หรือว่าเป็นอะไรที่กระทันหันรักษาไม่ได้ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องเข้าหาอะไรที่มันสงบขึ้น หรือว่าแต่ก็ว่าก่อนหน้านั้นนะมันจะทำให้เขาทุกข์มากๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการสูญเสียค่ะ สูญเสียคนที่รัก สูญเสียเงินทองล้มละลาย แบบที่เขาไม่มี เขาไม่มีหลักให้ยึดแล้วแบบเนี้ย เขาก็จะทุกข์มากเศร้ามาก อีกอย่างหนึ่งที่เจอเยอะมากๆก็คือเรื่องความรักค่ะ พี่แป้งทำคลิปเปิดไพ่ไปมากมายเกี่ยวกับคลิปเรื่องความรักความสัมพันธ์ เพราะว่า ความรักเนี่ยมีอานุภาพมากที่สุดเลยนะคะ สามารถเปลี่ยนคนดีๆให้เป็นคนร้าย สามารถเปลี่ยนคนแบบโจรอะให้มาเป็นแบบ เจ้าชายได้อะไรแบบเนี้ย มันมีอานุภาพมากจริงๆแล้วเมื่อเราผิดหวังกับความรักอะ มันก็จะเข้าสู่จุดที่แบบ ดำดิ่งของชีวิตอะค่ะ แล้วทั้งหมดที่พูดมือที่พูดมานะคะ เจ็บป่วย สูญเสีย ล้มละลาย เรื่องความรักอะไรทั้งหลายอะ มันจะชักพาให้ผู้คนเนี่ย เข้าไปสู่ จุดที่ดำดิ่งที่สุดของชีวิต หรือว่าภาษาเราเราภาษาชาวพลังงานจะเรียกว่า darknightofthesoul คือมันมืดมิดเป็นซึมเศร้าหาสาเหตุอาจจะได้แหละ แต่ว่า ดึงตัวเองขึ้นมาไม่ได้เลย บางคนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อเลย บางคนหาทางออกไม่ได้ ไม่รู้จะคุยอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วคนเราเวลาที่ เอ่อ เรารู้สึกมืดมิดขนาดนั้นน่ะ เราจะอยู่กับมันอยู่พักนึงอะ จนเราเองรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยนะคะ เออ แล้วทีนี้เราก็จะเริ่มแบบ ค้นหาแสงอะ ว่าฉันมืดขนาดนี้จะทำยังไงให้ชีวิตเรามันดีได้บ้าง ดีได้ขึ้นบ้าง มันก็มีบ้างบางคนที่ขึ้นมาไม่ได้แล้วแบบยอมแพ้แก่โชคชะตาปลิดชีพตัวเองไป พวกเราก็คงเคยได้ยินนะคะ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นแบบนั้น พวกเราที่เป็นชาวแสงก็มักจะ เงยหน้าขึ้นมา แล้วก็หาอะไรบางอย่างที่ มันทำให้เราแบบรู้สึกดีขึ้นน่ะ อย่าง มีหลายคนมากๆก็เข้ามาดูคลิป ดูไพ่ดูดวง คนไทยนะคะ เวลาแบบเรารู้สึกแย่ เรารู้สึกหาทางออกไม่ได้ เราก็มักจะดูดวงกันถูกไหมทุกคน แล้วทีนี้ไปดูดวงตัวต่อตัวหรือว่าอะไรเงี้ย เออ มันก็เสียเงิน เราก็มาดูกันในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ มาดู Pick a card มาดูไพ่ นั่นแหละเป็นสาเหตุที่ทำให้แม่หมออะ เลือกที่จะทำช่องเปิดไพ่ เพราะว่าแม่หมอรู้ว่ามันเป็นวิธี hook up ผู้คนให้เข้ามาฟัง แล้วถ้าเขามีวาระที่ตื่นรู้ เขาจะเข้าใจ เขาจะได้ keyword แล้วเขาจะไปศึกษาเพิ่มเติม ทีนี้พอผู้คนเริ่มทุกข์ใจมาก เข้ามาพึ่งเรื่องดวง เรื่องโหราศาสตร์ เรื่องไพ่อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ สมัยนี้ก็หาดูใน YouTube ใน ใน TikTok ไอ จี ได้หมดเลยอย่างเงี้ย มันฟรีด้วย มันก็จะเริ่มแบบซึมซับ ซึมซับ information ซึมซับข้อมูลไว้อะค่ะ แล้วมันก็จะมี keyword ที่สำคัญสำคัญที่ทำให้เราแบบว่า อืม มันสะกิดใจจัง เช่น จักระ higherself จักรวาล darknightofthesoul twinflame เอ่อ higherself คำอะไรแบบเนี้ย มันจะได้ยินบ่อยๆ จากคลิปที่พวกเราไปดูแบบเนี้ยค่ะ แล้วทีนี้เราสงสัย เราได้ยินบ่อย เราก็จะไปหาคำตอบเพิ่มเติมว่า เฮ้ย มันคืออะไร เอ่อ แล้วเราก็เริ่มสนใจ แล้วเราก็จะได้ยินว่าเขาก็จะบอกว่าให้ self love นะ ให้ทำสมาธินะ ให้คลีนล้างจักระนะ ให้กลับมาสนใจตัวเอง ให้แกะปมตัวเอง ถอดกลีบกุหลาบ ปอกเปลือกหอมตัวเองอย่างเงี้ย แล้วพอเราฟังไปเราก็รู้สึกเฮ้ยมันดี ก็จะเริ่มปฏิบัติทำเองแบบผิดๆถูกๆ ส่วนมากคนส่วนใหญ่จะเริ่มทำเอง แม่หมอก็เริ่มทำเองเหมือนกัน เออ พอทำไปมันก็แบบมันจะเริ่มตัน เพราะว่า ของบางอย่างเนาะมันต้องมีครูทุกคน เหมือนกับว่าไม่งั้นเขาจะสร้างครูรุมาบนโลกใบนี้ทำไม ใช่ไหมคะ พอเราเรียนอะไรไปสักอย่างหนึ่งแล้วเรารู้ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบเราทำได้แหละ แต่พอเรียนรู้ไปเรื่อยๆมันก็จะตัน แล้วเราก็จะเริ่มหาที่เรียนจริงจัง มีเปิดสอนมากมายเกี่ยวกับเรื่อง spiritual เรื่องพลังงานในใน ช่วงนี้สมัยนี้นะคะ พอเราได้ไปฝึกปฏิบัติแล้วเราก็จะแบบเรียนรู้มากขึ้น ทีนี้อยากแบบขยายความกลับไปอีกนิดนึงเรื่อง Dark Night of the Soul ว่า ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้แล้วอยู่ในจุดที่อยู่ใน Dark Night of the Soul อยากจะให้กำลังใจนะคะ เพราะว่าลองนึกถึงเวลาที่เราจะกระโดดขึ้นที่สูงอะค่ะ เราเราจะต้องย่อตัวก่อนถูกไหมทุกคน ไม่งั้นเราจะกระโดดขึ้นไม่ได้ แล้วที่ถ้าเรายิ่งย่อตัวต่ำลงเท่าไหร่ เราก็จะกระโดดได้สูงเท่านั้น และไอ้จุดที่เราย่อต่ำที่สุดอะมันเรียกว่า Dark Night of the Soul แต่มันหมายความว่าเมื่อเรากระโดดขึ้นมาแล้ว เราก็จะกระโดดขึ้นได้สูงมากขึ้นด้วย อืม แล้วก็จะให้กำลังใจเพิ่มอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าเกิดว่าสิ่งที่มันเผชิญอยู่เนี่ยค่ะ มันยากลำบาก มันไม่สามารถทำใจตัดใจหรือวางจิตได้ถูกต้องหรือสมดุลตัวเองไม่ได้ เป๋เลยแบบเนี้ยนะคะ อยากให้รู้ไว้ว่าทุกสิ่งที่เราเรียนรู้อะค่ะ มันเป็นประสบการณ์ อย่าไปโฟกัสในสิ่งที่มันแบบเสียไปแล้วหรือผ่านไปแล้วอะไรเงี้ย มากมายขนาดนั้น เพราะว่าชีวิตเรา สองหมื่น วันเรายังต้องเผชิญกับเหตุการณ์อีกมากมายเลย เออ เอาสิ่งที่แบบมันทำให้เราเจ็บอะ แล้วเราจะมีประสบการณ์กับมัน แล้วก็เรียนรู้กับมัน แล้วจะเชื่อไหมคะว่านั่นแหละคือสิ่ง คือจุดประสงค์ คือปมที่เราลงมาแก้ในรอบชีวิตนี้ แล้วเหตุการณ์ที่ผ่านมาของเราอ่ะ มันจะทำให้เราอ่ะใช้สิ่งนั้นในการช่วยเหลือผู้คน สังเกตว่าชีวิตคุณน่ะ จะดึงดูดคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณในเรื่องที่คุณน่ะเคยผ่านมาแล้ว นั่นแหละค่ะ มันเกิดขึ้น มันทำให้เราเจ็บเสียใจแล้ว <coughs> มีประสบการณ์กับมันเพื่อให้เราอ่ะได้ช่วยคนต่อๆไป ได้ส่งต่อคบเพลิงแห่งแสงให้คนอื่นต่อๆไป ยกตัวอย่างตัวเองก็ได้ อย่างแม่หมอแบบเนี้ย มีสภาวะเรื่องความรัก เรื่อง ทวินเฟลม เรื่องอะไรแบบนี้แหละค่ะ แล้วสภาวะที่แม่หมอ ทำไมเรียกตัวเองว่าแม่หมอตลอดเลย คนที่เข้ามาฟังใหม่ต้องงงแน่ๆ คือปกติทำคลิปเปิดไพ่ค่ะ แล้วเรียกตัวเองว่าแม่หมอ แต่ว่าเนี่ยเป็นคลิปคุยตั้งใจว่าจะเรียกตัวเองว่าพี่แป้ง เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้หมดเลยเป็นพี่แป้งหมดเลยเนาะ <laughs> ในคลิปเปิดไพ่ด้วย คือทุกอย่างที่เคยเปิดไพ่หรือว่าสภาวะที่เคยอธิบายให้ฟังแล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจหรือว่าคนที่แบบมาเป็นเคสส่วนตัวอะไรเงี้ย เขาก็จะมักจะบอกว่าเฮ้ยทำไมแบบเราเข้าอกเข้าใจจัง ทำไมเรารู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อแล้วทำไมเรารู้ว่าเขารู้สึกยังไง ก็มันเป็นเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์จริง มันเป็นประสบการณ์ตรง เจ็บจริง เล่นจริง ถึงได้เข้าใจค่ะ ถึงจะบอกว่ามันเอามาช่วยเหลือผู้คนได้นะคะ เล็กๆน้อยๆ มันก็ยังทำให้เขาอะ ถ้าเราคำพูดของเราเราพูดไป สิบนาทีแล้วมันทำให้เขาอะรู้สึกดีขึ้นแล้วออกมาจากไอ้ความทุกข์นั้นได้เพียงหนึ่งองศา โอ้นั่นโค นั่นคือ นั่นคือดีที่สุดแล้ว นั่นคือแบบประโยชน์สูงสุดที่เราจะทำได้แล้วให้เขาอะไรเงี้ย แล้วที่ถ้าเราแบบช่วยเขาให้ออกมาจาก Dark Night ได้มากกว่าหนึ่งองศา มัน มันสุดยอดแก่การเกิดมาของเรา แก่การแบบการเสียน้ำตาไปเป็นปีๆของเราแล้วแบบเนี้ยนะคะ อืม เอ่อ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่าต่อนะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วติดตามกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ